สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้จะชวนเพื่อนๆทำขนมถั่วแปบค่ะ ทำง่ายๆไม่ยากเลย ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนะคะ ฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนแรกกันก่อนนะคะ คือตัวไส้แล้วก็ตัวคลุกขนมค่ะ เราจะใช้ถั่วเขียวซีกเลาะเปลือกนะคะ หรือว่าถั่วทองค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัม แล้วก็มะพร้าวทึนทึกนะคะ ขูดเป็นเส้นเล็กแบบนี้ค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม เกลือครึ่งช้อนชาค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ไปล้างถั่วก่อนค่ะ ล้างประมาณ สองสาม น้ำนะคะ จนกว่าน้ำที่เราล้างถั่วจะเป็นน้ำใสๆเลยค่ะ เพราะว่าถั่วก่อนล้างนี่นะคะ จะเป็นสีเหลืองมากๆค่ะ นี่ค่ะ น้ำของถั่วที่เราล้างนะคะ ก็จะเป็นสีเหลืองแบบนี้ เราต้องล้างหลายๆน้ำเลยนะ เพราะว่าถั่วของเราก็จะได้สะอาดด้วยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็แช่ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงค่ะ เมื่อครบเวลาแล้วนะคะ ถั่วของเราก็จะพองขึ้นมานิดหน่อยค่ะ ทีนี้เราก็ไปนึ่งในน้ำเดือดค่ะ ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ หรือว่าจนกว่าถั่วของเราจะสุกค่ะ ระหว่างรอถั่วสุกนะคะ เราก็ไปขูดมะพร้าวกันค่ะ เราใช้มือแมวแบบนี้นะคะ ขูดเส้นเล็กเส้นใหญ่ แล้วแต่น้ำหนักมือของเราเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นเส้นเล็กๆ บางๆ แบบนี้ก็ได้ค่ะ ตอนนี้ถั่วของเราก็สุกแล้วนะคะ ยกลงพักไว้ก่อนค่ะ แล้วเราก็นึ่งมะพร้าวทึนทึกต่อเลยนะคะ นึ่งประมาณ สิบ นาทีค่ะ การนึ่งมะพร้าวนะคะให้สุกเพื่อที่ขนมของเราก็จะได้ไม่เสียง่ายๆนะ หลังจากนั้นนะคะ มะพร้าวเราก็สุกแล้ว เราก็มาผสมลงกับเกลือค่ะ ผสมตอนร้อนๆเลยนะคะ เกลือก็จะได้ละลายด้วยค่ะ แบ่งถั่วใส่ลงไปครึ่งหนึ่งค่ะ ส่วนอีกครึ่งหนึ่งเดี๋ยวเราจะไว้ทำไส้นะคะ ผสมให้เข้ากันเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะทำส่วนที่สองค่ะ เราใช้น้ำตาลทรายนะคะ หนึ่งร้อย กรัม แล้วก็งาดำค่ะ งาขาวด้วยอย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ หรือเพื่อนๆจะใส่มากกว่านั้นก็ได้นะคะ ตั้งกระทะเปิดไฟอ่อนๆค่ะ ใส่งาดำลงไปคั่วค่ะ คั่วไปเรื่อยๆนะคะ พองาดำของเราเริ่มสุกนะคะ สีของงาจะออกขุ่นๆนะคะ แบบนี้ค่ะ จะออกสีเทาๆขุ่นๆ แล้วก็ปิดไฟค่ะ แล้วก็สีขาวนะคะ คั่วต่อเลยค่ะ ต้องเปิดไฟอ่อนๆนะ เพราะว่างาจะไหม้เร็วมากๆค่ะ เหลืองประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็เอางาของเรานะคะ ไปบุเบาๆค่ะ งาให้แตกนิดๆนะ เพราะว่าจะช่วยเพิ่มความหอมให้กับขนมของเรามากๆค่ะ สีดำด้วยค่ะ บุแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ผสมกับน้ำตาลทรายค่ะ ต่อไปเราก็ไปทำส่วนที่สามนะคะ คือตัวแป้ง เราใช้แป้งข้าวเหนียวค่ะ สองร้อย กรัม น้ำเปล่าสำหรับนวดแป้งนะคะ สองร้อย มิลลิลิตร เทแป้งลงอ่างผสมเลยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปทีละนิดนะคะ อย่าใส่ทีเดียวหมดนะ ค่อยๆใส่ค่ะ แล้วเราก็ใช้มือนวดค่ะ ใส่ไปนวดไปนะคะ จนกว่าแป้งของเราจะเหนียวแล้วก็เนียนค่ะ นี่ค่ะ เหนียวประมาณนี้นะคะ ปั้นได้แบบนี้เลยค่ะ ทีนี้เราก็จะมาทำการปั้นแป้งกันนะคะ ใช้ช้อนแบบนี้ตักขึ้นมาแบบนี้ก็ได้ค่ะ ไซส์เล็กไซส์ใหญ่แล้วแต่เราเลยนะ เราก็ปั้นให้เป็นกลมๆก่อนค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใช้มือนะคะ กดให้เป็นแบนๆค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็พักไว้ก่อนนะคะ โรยแป้งนวลนะคะที่จานนะ แล้วเราก็เอาแป้งของเราวางลงไปแบบนี้ค่ะ พอน้ำเดือดนะคะ เราก็ใส่แป้งที่เราปั้นลงไปค่ะ ไม่ต้องให้น้ำเดือดพล่านนะคะ เดือดพอประมาณค่ะ เมื่อแป้งสุกแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะลอยขึ้นมาแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ตักแป้งขึ้นค่ะ ให้สะเด็ดน้ำนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาเทลงถั่วนะคะ ที่เราผสมกับมะพร้าวไว้ค่ะ นี่ค่ะ คลุกไปแบบนี้ก่อนนะ ทีนี้เราก็มาห่อไส้กันค่ะ ตักถั่วใส่ลงไปค่ะ ใส่เยอะใส่น้อยก็แล้วแต่เราเลยนะ แล้วเราก็ปิดแป้งให้สนิทเลยนะคะ ทำแบบนี้จนหมดเลยค่ะ เราก็ห่อจนหมดแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ น้ำตาลงาของเราพร้อมแล้วนี่ค่ะ หอมมากๆเลยค่ะ ลองชิมดูนะคะ โรยด้วยงาคั่วหอมๆกับน้ำตาลค่ะ ขนมถั่วแปบของเราก็พร้อมรับประทานแล้วนะคะ สูตรนี้ทำง่ายมากๆค่ะ ลงตัวมากแล้วก็อร่อยด้วย ยังไงเพื่อนๆถ้าชอบลองทำกันนะคะ นี่ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะ สำหรับวันนี้ต้องไปแล้ว สวัสดีค่ะ